ถอดก่อนถอดก่อนตอนนี้ไม่นี่
ตอนนี้อยู่บน
ว้าว
โอ้ขึ้นไปตรงที่มันเป็นสีขาวๆอีกแล้วมองไม่เห็นอะไรเลย
พอหมดนี่มันจบกันเลย
ขาวไปหมดอะ
โอ้
มองไม่เห็นอะไรแล้ว
มองเห็นตรงนั้นอยู่
ไม่เห็นเลย
มีมุมนี้อะที่ไม่
เห็นทางนี้ นี่
โอ้ทางนี้ได้
แม่แม่
ไม่มีตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วมันใสๆแล้วพี่นั่งนี่เออเรียนหันหน้ามาเขาถ่ายวิดีโอให้นี่เออนี่นะ
รีวิวไหม
หนึ่งสองสาม
ลมนิดหน่อย
เอา
ก็พอดีไม่บอกให้ลินพูดว่าอะไรไง
เห็นแล้ว
ไม่เหมือนละไม่เห็นละตอนเนี้ยขาว
โอ้ถึงแล้วอันนี้ถึงจริงแล้ว
เออถึงแล้วตาแจ็คถึงแล้วโอ้ย